ครับหนุ่มกทมนะครับพี่น้องครับ
คือ
ห้าสิบหมวกเก้าสิบนะครับ
ทุกฝั่งทุกบอลนะครับ
หนุ่มกทมครับ
ปลอดภัยไว้ไว้เดี๋ยวจะแน่นอนบนนี้นึงเอาไปเด้อทุกพยางมาบอกนั่นแหละ แต่มึงเด้อ เอาเตรียมจับมือนะครับ เดี๋ยวมาพวกนี้
ครับ
ตา
หนุ่มกทมครับพี่น้องครับ
ขออนุญาตนะครับ ขึ้นลูกสูง เล่นซาซาทำคะแนนได้หลายๆปฏิงานต้องโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไปลูกเดิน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 ไปเดินไปเดินไป
ตะวันออกจากขาย่าง
สวยงามมากๆนะครับพี่น้องครับที่นี่เลยนะครับ
ได้ทำไหนตา จังสรุปจังฟัง
หนุ่ม กทมนะครับพี่น้องครับ ล่างไปลูกล่างไปล่างไป สวยงามมากๆนะครับพี่น้องครับหนุ่มกทมนะครับ
จะเป็นเกลียวนะครับ
เดี๋ยวเราลงกินดอกลงกินดอกลงกินดอกกินดอกกินดอก
ลุ้นกันลุ้นกัน นี่ มีควันมีคอ จากการล่างที่ว่าปกตินะครับสี่สิบห้าสี่สิบหก มาในสมัยหนึ่งเนื่องจากเป้าหมายคือสี่ร้อยนะครับ
โย
จากเป้าหางเริ่ม
ติดเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ
เป้าหมายตรงที่ร้อยสถานเดียว ถึงจะเปิดบอกได้นะครับ
หนุ่มกทมครับ
เบื้องต้นหางดี
หางดีครับอ่ะลุ้นกันแล้วครับพี่น้องครับหนุ่มกทมครับสวยงามมากๆนะครับ
กทม
ครับหนุ่มกทมครับมาชมครับนะครับ
ร้อย
ครับ
สามสิบห้าคะแนนผ่านไป
กับทีมงานหนุ่มกทมนะครับพี่น้องครับ นี่ครับรุ่นเลขสี่ร้อยเลยนะครับพี่น้องครับ
เป่าแผลเสียบคักๆนะครับเบิ่งดีๆนะครับเด้อเบิ่งกันไปฟังราคาไปน้ำนิ่งมากๆเลยครับ
เอาแปะเสียบ หนึ่ง
ร้อยห้าสิบคะแนนผ่านไป
นะครับพี่น้องครับ ร้อยห้าสิบคะแนนผ่านไปนะครับพี่น้องครับหนุ่มกทมนะครับ
กับแจ้งพี่บอกน้อง ถ้าอยู่นี่สภาพนี้นะครับโบเบียดไปไหมนะครับโบเบียดนะครับ นะ โอ้ยไอ้ลุงหมวดแดง
ครับ กทมนะครับ
กำลังสวิตจากข้อท้อง กับแสดงความดีใจกับการเออ
เอ๊ะ
กำนันเป็นเตียวกำนันอยู่บ่รอ
ลุ้นกันครับพี่น้องครับ
เบาดีลงดี
ถ้าเป็นไฟที่เคลื่อนตัวออกใต้ตลอดทั้งกันเลยขยับออกใต้เบา
จะเป็นมันจะเป็นป่าขาวก้อนใหญ่ก้อนหนาพี่น้องจะมือกันนะครับตอนนี้ให้เป็นหน้าที่ของ
ทีมงานหนุ่ม ก ทมนะครับพี่น้องครับ ยกโคลักสัน
กลุ่มตากล้อง ได้ไล่หาง ไปใจได้
นี่ครับ ทีมงานคุณภาพนะครับหนุ่มกทมนะครับโอ้สุดยอดมากๆครับวันนี้ครับ
มาถึงตำแหน่งนี้นะครับสองร้อยกับสามสิบคะแนนผ่านไป
ครับผม โอน อ่า
เดี๋ยวเขาไปบอกกันเด้อ
สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านไปนะครับพี่น้องครับ
อย่าเบิ่งระบบฟังไปน้ำ
แต่เลยนะแต่เลยนะ
แจ้งแจ้งเบาๆ
แจ้ง เกิดเบาหวานแต่ละละแต่ละละละ
นะจะได้ว่าเรื่องวันเป็นขนาดนี้น้อยอยู่ในค่ายา
พี่น้องครับ
เลวัดเลวัด
ทีมงานเอาเถียนะครับหนุ่มกทม
เดี๋ยวบอกอายานั่น
ยอดมากๆ
เรวัดปากว่าไร เรวัดเดียวร้ายบ่สบายใจเลยเป็นจังเลยนะพ่อ แต่เรวัดหัวนาย ย่างมาบอกว่าชุดอ่อน มาเป็นสาวอ่อน